ค่ะพี่น้องคะสำหรับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหอบฝันมาล้างหาด อีกผลงานเพลงหนึ่งคือ ผลงานเพลงล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ยังสิมีล่าสุดอีกอีพ่ออีแม่น้ำตานางเอกน้อยโอ้เอิญฮักนางเอกน้อยแล้วผู้บ่าวผู้แรกแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงป๋อมแป๋มจื่อบ่ได้อีกผลงานเพลงผลงานเพลงอย่าง พี่น้องจำได้เม่นบอกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งบรรยากาศหน้าเวทีสำหรับเพลง นางฟ้าหน้าฮ้านค่ะอีพ่ออีแม่คะไปชมบรรยากาศหน้าเวทีกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ1 วัน 1 ล้านวิว1มาแรง นางฟ้าหน้าฮ้าน
โยยกันใจกันเดี๋ยวเราไปกันนะคะเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นกันหน้าเวทีแล้วมันอ่อนบ่ได้มันเฝ้าทานให้ทุกคนมันใหญ่คือในสไตล์ของนางฟ้านา ได้เวทีที่กันสิเด้อจ้าโอ้ไปนางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการมีโปรโมชั่นไปตอนอยู่หน้าฮ้านบัดไปกลับเมื่อบ้าน เพลงเป็นจึงคือเจ้าของร้องกันจ้า เอาน้องน้องน้ำอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่า หน้ามันโด่งสมชายา หน้าบ้านเรียกปากกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอามานี่ฟังเสียงอยากฟังเสียงยาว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 พวกผู้บ่าวนะ มาหมดกันสักทีสันในงานละใส่กันวันนี้หน้าเวทียังขาดนางฟ้าสิพาเชิญเดละน้องน้องเอ้ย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 เด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ โยกไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อขอเสียงทีมงานมาคนดังๆเด้อจ้า
ยาวไปลำเพลินลำแพงเลย ลำเพลินเพลงยาวไป
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวย้อนมาช่วยกันในรอบนี้แล้วกันนะคะเด้อ ยาวไป บอดบานบานน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ สิบนิ้วรัตนาพรหัวใจ แฟนหญิงชายที่ประชุมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆที่เชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ้าอย่าลืมแม่ห่างใดเป็นหมอลำใด ยังได้ผู้สอนมาได้ยินอาจารย์ตั้มนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห้องใส่แขนส่งมาแม่ในเรียนอ้อดอกทั้งศิลป์จึงได้ลำหากินส่งเรียนจนหมดใจ ศิษย์ยังไหวคุณผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นใจให้คอยแย่เคยเห็นแจงเปิดทางวันที่มองเป็นของทรัพย์ดังทองทองมาคงมาได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากทางจนคนที่นินทา อาชีพแล้วจะต้องบูชา อาชีพแล้วจะต้องบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นกำลังใจ กายและใจให้สู้เอาความลงสู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเพียงข้างกับใจแฟนคนนี้ ขอเพียงข้างใจแฟนคนนี้ที่มาโชว์มือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่าหมดหมองฟังลำลองฟังวันใหญ่มาถึงให้ความรวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาปอดให้เงินทองดอกมา ให้มาปอดให้เงินทองดอกมาผู้เพิ่นนั่งให้ได้เงินและใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สบายสบายล้นให้พ้นจากหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญฝากใจไว้อย่าได้มาเผชิญฝากใจไว้อย่าได้ อำเภอเชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดี นี่นะจากเพื่อนเก่าอย่าลืมคุณค่าหนูรักเองรัตนาพรของยินดี รัตนาพรของยินดีพวกเราใส่ของพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่า ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่า รัตนาพรเด้อเจ้าของเขาละมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยอยู่ยังคง กับใจแฟน ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยว เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยกันละกันนะคะเด้อ อายุใสทีมงานบอกมวลอยู่ใสจ้า
มักม่วนเบิด เขาอยู่ในสังกะสีไว้ มักม่วนเบิดสุคน ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเบ้นกับพ่อโจพากันไปออกรายการเวิร์กพอยต์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับรายการหมอลำไอดอล ผู้ใดได้เบิ่งแน่ ออนแอร์ทุกวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ฝากไว้นำครับ รายการหมอลำไอดอล หมอลำสี่คณะนะครับ เราฝากไว้นำครับ ทุกวันศุกร์วันเสาร์นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ กับซิงเกิลใหม่เร็วๆ นี้ ฝากไว้นำครับ น่าจะต้นเดือนพฤศจิกายนครับ กับซิงเกิลใหม่ครับ ฝากไว้นำเนาะ อ่ะ ให้อุ๋งอิ๋งจวดจ้าดฟาดบึ้มต่อเลยครับ
ไปกันต่อกันละกันจ้า